สวัสดีแฟนๆของ The Shock และ The Shock Story นะครับ อี พี นี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เป็นประสบการณ์ของครอบครัวน้องท่านหนึ่งซึ่งเป็นแฟน The Shock ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่เขาเล่าให้น้องฟัง แล้วน้องก็มาเล่าให้พวกเราชาว The Shock ฟังอีกทอดหนึ่งครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนนั้นพ่อของน้องซึ่งทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของป่าไม้เขาได้ย้ายไปที่ทำงานใหม่ โดยได้พักในบ้านพักหลังหนึ่งของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ซึ่งแม่เองก็ได้ย้ายตามพ่อไปอยู่ในบ้านพักหลังนั้นด้วย บ้านพักเป็นบ้านไม้สองชั้น โดยชั้นบนนั้นมีเสาตกน้ำมันอยู่ แต่ตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนัก แต่ก็รู้สึกแปลกๆบ้าง ที่บางทีก็เหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา ตอนนั้นแม่ของน้องกำลังตั้งท้องพี่ชาย จนเวลาผ่านไปวันหนึ่ง ก็มีรุ่นน้องของคุณพ่อซึ่งทำงานป่าไม้เหมือนกันมาดูงานในเขตที่พ่อทำงานอยู่ คุณพ่อเองก็เลยชวนรุ่นน้องมาค้างที่บ้านพัก เพราะว่าถ้าไปพักที่อื่น มันก็จะไกลจากเขตที่รุ่นน้องของพ่อเขามาดูงาน ก็เลยมาค้างที่บ้านแค่หนึ่งคืนก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งรุ่นน้องของคุณพ่อก็เห็นด้วย ก็เลยมาพักค้างที่บ้าน ซึ่งคุณพ่อก็ชวนรุ่นน้องดื่มกันเพราะเห็นว่าไม่ได้เจอกันมานานก็เลยสังสรรค์กันหน่อย ตอนนั้นประมาณตีหนึ่งตีสองเห็นจะได้ หลังจากที่ดื่มกินพูดคุยกันจนหายคิดถึง ราวๆสักตีหนึ่งตีสองเห็นจะได้ ก็เลยพากันไปอาบน้ำเข้านอน หลังจากนั้นคุณพ่อก็เข้านอนแล้วก็หลับไม่รู้เรื่องอะไรเพราะว่าเมา จนกระทั่งตีสามกว่าๆคุณแม่ก็เกิดปวดปัสสาวะเลยลงมาเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ด้านล่าง ในระหว่างที่เข้าห้องน้ำอยู่ แม่ก็เห็นเป็นเงาคนเดินไปเดินมาตรงหน้าประตูห้องน้ำ ซึ่งที่เห็นก็เพราะว่าแม่ไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำสนิทแค่แง้มๆเอาไว้เฉยๆ เพราะว่าถ้าเกิดลื่นล้มก็จะได้มีคนมาช่วยได้ ซึ่งคุณแม่เองก็นึกว่าเป็นคุณพ่อเดินผ่าน จึงไม่ได้สนใจอะไร พอคุณแม่เข้าห้องน้ำเสร็จก็ขึ้นไปนอน พอขึ้นไปนอนก็เห็นพ่อนอนอยู่ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเมื่อครู่ใครที่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำ แต่เป็นเพราะตอนนั้นคุณแม่ก็ง่วงมากก็เลยไม่ได้ติดใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่พอคุณแม่กำลังนอนก็มีเสียงเอะอะเคาะประตูห้องนอนของพ่อกับแม่ ซึ่งแม่ก็เลยออกไปดู ปรากฏว่าเป็นรุ่นน้องของพ่อซึ่งหน้าตาตื่นเหมือนหนีอะไรมา แม่ก็เลยถามเขาว่ามีอะไรเหรอมาเคาะห้องดึกๆดื่นๆซึ่งน้องเขาก็พูดว่า ไม่ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไม่ไม่ไหวแล้วครับ ซึ่งคุณแม่ก็ถามว่าเป็นอะไรแต่เขาก็ไม่พูด เขาบอกเดี๋ยวค่อยมาเล่า แต่เขาก็บอกให้แม่เราเรียกรถให้หน่อยเขาจะไปนอนในโรงแรมในตัวเมือง ซึ่งเขาอยู่ไม่ไหวแล้ว แม่ก็เลยโทรไปบอกลูกน้องพ่อที่สำนักงานให้เอารถมารับรุ่นน้องพ่อให้ไปส่งในตัวอำเภอเพราะเขตที่พ่อทำงานอยู่นั้นอยู่อีกอำเภอหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับอำเภอเมือง พอวันรุ่งขึ้นก่อนจะกลับ รุ่นน้องของพ่อก็แวะมาคุยกับพ่อแล้วคุณพ่อก็ถามว่า เอาเฮ้ย เมื่อคืนมาออกไปนอนที่โรงแรมอ่ะฮะ เห็นแม่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ รุ่นน้องก็เลยเล่าให้พ่อกับแม่เราฟังว่า
เมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนพอพอผมอาบน้ำเสร็จแล้วก็เข้านอนในห้องเนี่ย ก็นอนไปสักพักหนึ่งก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องครับ สวยมากเลยนะพี่ เขาว่าเขาจะมาขอนอนด้วยได้ไหม
ด้วยความที่รุ่นน้องเมาแล้วผู้หญิงคนนั้นก็สวยมากๆจึงตอบไปว่า
อ้าว ได้ได้เลยครับ
พอผู้หญิงคนนั้นเข้ามานอนข้างๆผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่า กินเหล้ามาเหรอ
อือฮึใช่ พอดีสังสรรค์กันนิดหน่อยครับ
อยู่ๆเสียงของผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเหมือนโกรธจัดว่า รู้ไหมว่าฉันไม่ชอบคนกินเหล้าเมายามันเหม็น แล้วหน้าผู้หญิงคนนั้นก็แปลเปลี่ยนจากใบหน้าที่สวยงามไปเป็นใบหน้าที่แก่และเหี่ยวมากๆรุ่นน้องพ่อเองก็ตกใจมากแล้วก็รีบวิ่งมาเคาะประตูห้องนอนพ่อกับแม่บอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกกลัวมากกลัวสุดขีดเพราะตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อน พอเล่าจบรุ่นน้องพ่อก็รีบล่ำลาแล้วขึ้นรถกลับบ้านไป ส่วนทางคุณแม่เองก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ชอบมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้น จึงไปนิมนต์พระในวัดแถวนั้นมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ เพราะเขาบอกว่าตั้งแต่สร้างบ้านนี้มายังไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ที่มาพักคนไหนทำพิธีขึ้นบ้านใหม่สักครั้งเดียว แล้วจากคำบอกเล่าของคุณแม่ ที่ได้เล่าให้พระท่านฟัง ท่านก็เลยลองนั่งสมาธิดู แล้วท่านก็ถามว่า โยม บ้านนี้มีเสาตกน้ำมันอยู่ใช่ไหม คุณแม่ก็เลยตอบว่าใช่ แล้วพระท่านก็บอกว่า ที่เสานะโยม มีนางไม้สิงอยู่ ทำบุญให้เขาซะหน่อยนะโยม เอาเสื้อผ้าสวยๆ กับเครื่องสำอางถวายเขา เขาจะได้ปกป้องคุ้มครองเรา แล้วก็ทำบุญให้เขาบ่อยๆ ตั้งแต่นั้นมาแม่เราก็ทำตามที่พระท่านบอก และก็ไม่มีเรื่องราวประหลาดๆเกิดขึ้นอีกเลย ซึ่งตอนนี้ตัวของน้อง คุณพ่อและคุณแม่รวมถึงพี่ชายก็ได้ย้ายมาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้ว ซึ่งพ่อก็เคยพาไปทำธุระแถวบ้านป่าไม้ที่พ่อเคยอยู่หลังนั้น ซึ่งขณะนี้ ก็ไม่มีคนอยู่และปล่อยให้ทิ้งร้างในที่สุด เป็นยังไงครับ เรื่องของบ้านที่มีเสาตกน้ำมัน แฟนๆ The Shock สำรวจบ้านตัวเองดูหน่อยก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านตัวเองบ้านไม้หรือว่าบ้านเช่า ถ้าหากว่ามีเสาตกน้ำมันอยู่ในบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะให้คุณถ้าเราบูชาเขาดีๆ อาจจะไม่ได้หมายถึงคำว่าบูชา อาจจะเพียงแค่วันพระวันโกนถวายน้ำอาหาร หรือว่าเครื่องสำอางชุดสวยๆบ้าง ไม่แน่นะ บางทีเขาอาจจะมาให้โชคลาภก้อนใหญ่กับคนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นก็เป็นได้นะครับ นี่คือ The Shock Story ใน อี พี นี้นะครับ ชอบไม่ชอบอยากจะฟังเรื่องในแนวไหน คอมเมนต์บอกทีมงานด้านล่างได้เลยนะครับ ทีมงานเวียนมาอ่านตลอดนะครับ ขอให้คุณทุกคนมีความสุขในการติดตาม The Shock ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใดๆ พวกเราตั้งใจนำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ